นี่มันเดิน
อ่าทักทายสบายดีตอน
มันปูได้
ตอนเช้าๆนี่ก็ตีสี่เลยพี่น้องเอ้ย
ปูได้
ทางทีมงานของเราก็ได้หมู ก็ คอยก็ตื่นนอนเดี๋ยวนำเขามา นำเขามาชื่อ มาเอาทองไม้เพิ่น ได้หมูละ
ไปหามวยนะ
เลยประเดี๋ยวเฮามาเอาหมูน้ำเพิ่นอ้อไปบ่อนบัดนี้ก็ เดี๋ยวจะไปพบเดี๋ยวอยู่บ่อนพุ่นละบัดนี้
ปูมัน
ตอนนี้คอยพร้อมทีมงานก็ได้หาหมูอ้อมาฮอดบ่อนแล้วก็พอดีแจ้งพอดีพี่น้องเอ้ย
มานี่
อีกทีมงานผู้หนึงก็ไปรัดต่อ นี่ นี่แหละที่ล้ม เสาร์นี่ประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนั้นแหละชุมเฮาได้ยินแล้วก็ พอเดียวไปหมด ไปหมดบ่อนนอนก็มีจักคน ไปใช่โห เอาไม้มันเฮ็ดแหละ บัดนี้ก็จะพบเดียวตอนจี้พุ่นละพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้ทางทีมงานก็จะก่อไฟอยู่เดี๋ยวจะจี้มือ ตัดพดตัดเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวก็จะไปหานึ่งข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไฟ
หันแล้ว
ผู้น้อยนั่น ผู้หลงนั่นคนเลย ลาบเป็นเฮกันไง ไปกับคอยวานนี่ก็
ตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้จี้หมูเลยพี่น้องเอ้ย คอยดังไฟนึ่งข้าวก็ยังไม่ทันติดอยู่เดี๋ยวคอยจะไปนึ่งข้าวต่ออีก ทางทีมงานของเราก็ขูด หนมันออก หมอไม้กับมัน ตาพานอีกผู้นึงก็ไปหาลัดต่อยละพี่น้องเอ้ย คอยนึ่งข้าวก็ยังไม่ทันได้อยู่พอนี้ไฟก็ตอนนี้ข้าวเฮาก็ค้างแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้คอยก็ จะตำเจียวเฮ็ดเจียวซีฟู้ดก่อน จะ จะกินกับหนังมันหนังหมู เจียวเราก็ตำแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวซะก่อน มันพริกดิบมันพริกแห้งปนเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันพริกกิน เพราะว่ามาพริกกินเขาก็เมดพอดี มื้อนี้นะ ทางทีมงานก็ปิ้งหนังมัน ปิ้งปิ้งหนังก่อนพี่น้องเลย พอละปิ้งหนังก็
ตานะ
ทำไหม
นี่จะซอย
ทีมงานก็ได้ช่วยหนังอีกคน หนังปิ้ง
ไปไป ไป หนังกับพอดีย่ำหนังกับไม่ได้หยาบเนาะ พอดีกรอบๆจังหน่อยนะ มาที่เลยครบนะเอากินไปเลย ปิดรถ นี่ซอยนางกันแล้วนะกับแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือสุดยอด ตอนนี้ทางทีมงานก็ ปัดพี่น้องเลยหลังจากจี้แล้วก็ โจนมองเข้าของเฮาก็เคยสุกละเดี๋ยวจังน้อยก็ได้เท่าแล้วพี่น้องเอ้ย
จะล่าสุดตานั้น
ตอนนี้ก็หม้อเข้าหม้อเข้าค่อยคว่ำพี่น้องเอ้ยนะฮะ จุไฟจุไปจุมาคว่ำนะค่อย เก็บเสือน กระสอบแล้วล่ะค่อยจะนึ่งอีกนะฮะเสียบักหลายหนึ่งเกือบไม่ได้กินพี่น้องเอ้ยนะฮะ ตอนความจะค่อยวิทายพี่น้องเบิ่งซ้ำ ฮะก็ยังไข่แน่ ยังเฮบิลายเดี๋ยวค่อยจะนึ่งต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เกือบพาทีมงานอดเข้านึ่งเข้าก็ได้ <laughs> ตอนนี้ค่อยก็ได้ค้างอีกรอบสอง ถ้าความอีกรอบสองคงจะไม่ได้กินแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้พาทีมงานอดเข้าแล้วมานี่เพื่อจะมาใหม่ก็
น้ำห้อยมือ
มันจะไหนก็พอแห้ง
เฮ้
ทางทีมงานก็ยังโคมูมีแล้วอยู่
สันหลังมันไอ้ไรเนี่ย
ตอนนี้ค่อยกระเท่าเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเท่าเข้าแล้วค่อยจะ ไปเห็นห้างตะ ตะซินหมูทีมทีมงานเขายังโคอยู่ ตอนนี้เข้าค่อยกระเท่าแล้วล่ะ เลยมันคว่ำก็ยังได้อยู่สองติ๊บพี่น้องเอ้ยยังก็ ยังได้กินอยู่ เดี๋ยวจะไปเห็นห้างตะซีนก่อนบัดนี้
เก้าเขาได้บ่เนาะเนาะ ไม้ได้หรือยังเนาะ เพื่อก็ได้ เพื่อดินเฮ็ดเส้นน้อยๆนะ อ๋อเนาะ
ตอนนี้ข้าของก้อยก็เฮ็ดแล้วล่ะ ตอนนี้ทีมงานของเฮาก็โคหมูขึ้นอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะจักน้อยนี่ก็เอาชิ้นหมูขึ้นไปตากข่าจักน้อยนี่ครับตอนนี้ก็หาเบอร์ตองมาได้ละพี่น้องเอ้ยไปหาบางหันทางตะพานมันจะพักเห็ดส้มนำเดี๋ยวจะห่อส้มนำย่างนำตอนนี้ท้องไม้มันก็
บุพักที่ชื่อบุพัก
ต้มเครื่องในมันเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยส่วนทีมงานก็ยังพักอันนั้นอยู่เดี๋ยวค่อยหากระสอบไปเทเชือกกระดูกมันคั้นเกิดแล้วก็จะไปย่างย่างข่าแล้วก็เฮ็ดส้มนำพี่น้องว่ามันจะได้จังห่อวันนี้ค่อยก็จะคั้นเกลือกระดูกมันก่อนจะได้เอาไปตะนั่นก็ซีนมันอันนั้นก็ส่วนซีนสันมันก็ฟักเฮ็ดส้มผู้ต้มไส้เฮาก็เครื่องในเฮาก็สุกละเดี๋ยวเฮาก็จะหากินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวช่วงนั้นก็ยังคอยว่ากันใหม่จะไหนเฮ็ดตะแห้งตะเผือกะหากินข้าวกินน้ำก่อนนี่
ว่าจะกินข้าวจะถือเกิบ
ต้มเครื่องในมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำเดี๋ยววันนี้กินตอนเช้ากินแล้วจึงโคต่ออีก
เบิด มันเยอะเข้าละมานะเบิด
ปีกกระดังมันบอก
หลัง ปัก เฮ็ดเปิ้ลเนี่ยนะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาหมูอิ่มให้เฮ็ดเอามากำลังกินมาเลย ตกมันเบาอีก มาทุกคน
นี่
กินข้าวนำกัน
พวกนี้แหละสายมานนี่
โอ้ยฮ้อนอะดิ
ไปเสียเวิร์ดไปก็
ซอยแม่นหรือเปล่า
แพ้ปึ๊ด
มาไปลง
เป็นไม่ถือป่ะ พี่อยากกิน
ต้องเน่าเลย
คือยินเสียงปืนเขาอยู่เนาะ ปืนเนาะ โอ้
เออ
เนื้อพวกมี เสียงคือบาง
เราก็ไปทางนี้คุณเชียงหวัง
คนลุก เอาเลยนะ
เมื่อเอาไหม เมื่อแล้วอะเปิดคลิปเอาไหม
เปิดเลยแต่มีปิดอีกถ้าตอนไม่เอา
ตอนนี้ค่อยก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะพักผ่อนจังหน่อย พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกจังหน่อยก็จะได้โคน ชมสินที่เหลือนี่ต่ออีก อ่าสำหรับคลิปนี้ค่อยก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้า จะพบพอเดี๋ยวไม่ใน ตอน โคเคิงพวกนี้แหละ